แล้วนะคะในช่วงที่แล้วค่ะที่จังหวัดยโสธรเกี่ยวกับพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ค่ะที่ได้มีการเปิดโครงการระบบขนส่งส่งเสริมเกษตรกรปรับปรุงบำรุงดินสู่การพัฒนาแปลงใหญ่นะคะปลูกหอมหัวแดงค่ะหลังฤดูทำนาค่ะ นายประวัติทีทแก้วผู้ว่าราชการจังหวัดยโสธรเป็นประธานเปิดโครงการระบบส่งเสริมเกษตรกรปรับปรุงบำรุงดินสู่การพัฒนาแปลงใหญ่ปลูกหอมหัวแดงปลอดสารพิษตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงหลังฤดูทำนาที่บ้านแค่หมู่ที่ 6 และ 7 ตำบลฟ้าหวนอำเภอมหาชนะชัยจังหวัดยโสธรดำเนินการโดยเกษตรและสหกรณ์จังหวัดร่วมพัฒนาที่ดินจังหวัดบนพื้นที่ปลูกทั้งหมด 1,500 ไร่โดยมีเป้าหมายให้ได้ผลผลิตเป็นหอมหัวแดง GAP วัตถุประสงค์ของการส่งเสริมระบบแปลงใหญ่นะคะเพื่อให้เกิดความร่วมมือการผลิตโดยเกษตรกรในพื้นที่อย่างต่อเนื่องทำให้ประหยัดลดต้นทุนลดการใช้ปุ๋ยเคมีหันมาใช้ระบบปุ๋ยพืชสด พืชปอเทืองปุ๋ยหมักปุ๋ยอินทรีย์เป็นต้นการเตรียมแปลงปลูกหอมหัวแดงใช้วัตถุป้องกันโรคอย่างเช่นปูนขาวผสมกับเชื้อไตรโคโดมัสสดกับน้ำนะคะตามอัตราส่วนแล้วนำมาฉีดพ่นตามคำแนะนำของกรมวิชาการเกษตรเพื่อปรับปรุงบำรุงดินปรับโครงสร้างของดินทำให้เกิดคุณภาพเพิ่มผลผลิตให้ได้หัวหอมแดงค่ะมีคุณภาพสะอาดปราศจากสารตกค้างที่และพื้นที่ปลูกหอมหัวแดงเกษตรกรบ้านแค่แห่งนี้นะคะก็จะยึดอาชีพทั้งทำนาแล้วก็ปลูกหอมหัวแดงเป็นหลักด้วยเรียกได้ว่าทำแทบทุกครัวเรือนมานานกว่า 50 ปีที่ผ่านมาเกษตรกรส่วนใหญ่ประสบกับปัญหาภัยแล้งค่ะแมลงศัตรูพืชทำลายผลผลิตถูกพ่อค้าคนกลางเอาเปรียบกดราคาทำให้ประสบกับการขาดทุนโดยมาอย่างตลอดค่ะ
ค่ะจากยโสธร